ลองดูตรงนี้กันว่า
นี่
เพราะว่าตรงนั้นไม่มีตัวไหนกิน
เอาปลามาแล้วปลามาแล้วเอา
มา
มาอุ้ยปลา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  ปลามาแล้ว
ตรงนี้ก็กินนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครมาให้ตรงนี้เลย
อู
โอ้ย
้
มานี่
อืม
โอ้ย
ฮึบ
น้องชมก็ให้นะ
อู้ปลามาแล้ว
โอ้ แก้ม ให้ตรงนี้มันไม่ค่อยมี
อ่ะพ่อคีบให้แบบนี้
นี่นะ
ฮึบ
น้องแก้มก็ให้
โอ้ปลาเห็นปลามา
ไม่ค่อยดังแล้วนะ
อ่ะโยนไป โยนไปไกลๆ
อ่ะค่ะ
ตรงนั้นมันเห็น
อืม เฮ้ยทำไมมันน้อยกว่าเก่าวะเนี่ย
มันไม่ยอมกินอ่ะ
มาพ่อคีบให้อย่างนี้
หนู กำลังมาไม่ทันแล้ว
<laughs>
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วไม่ทันแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
เห็นไหม
กำลังมากำลังมาใจเย็นๆอย่าเพิ่งหมดนะ เอาพ่อคีบให้ลูกพ่อคีบให้
แต่ว่า ปลาตัวนั้นหนีอ่ะ
คีบเป็นก่อนลูก
แก้ม ให้ยัง
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวให้ปลาตัวนี้ก่อนสงสารมันอุตส่าห์ว่ายมาไกลลูก อืม
ใคร
เอาไปไหนแล้ววะ โดนพวกแย่งหมดแล้ววะ
มามา
สามาไกลสามาไกล
นะคะ ใกล้จะหมดแล้วดูสิตรงนู้นยังไม่ค่อยได้เลย
อืมอืม
โอ
อุ้ย้
ย
โอ้ย
กระเด็นเลย
ฮึบ
เหลือ2ตัวนะคะ ตัวนั้นไม่ให้เลยอ่ะ หมดแล้วค่ะลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ
กดได้กดแชร์ด้วย <laughs>
แก้มบ๊ายบาย